เข้าใจล่ะ ถ้าทำบ่ได้มันตึงบ่ได้
ผาตะนี่เขาทำเพื่อหยังครับครูบา ในการ
ผาตะเปิ้นถือว่า แตนด้วยรอยมือฮอยตี๋น เหมือนกับอันพระพุทธเจ้าอะ ครับ เหยียบฮอยพระบาทไว้เป๋นมงคล ถ้าพระย่ำไว้ในวัดก็หื้อฮู้ว่าฮอยตี๋นฮอยมือคนตี้ เอ้า อันเนี้ยโยม คราวนี้โยมต้องอันนี้ละ โยมต้องอันนี้ไป
คือวัด เขาทำไม เขาสงสัยครับครูบาว่าทำไมรอยพระพุทธบาทถึงใหญ่ๆ ครับ
มันเป๋นปุคคลาธิษฐาน เข้าใจไหม เหยียบไปแล้วเป๋นรอยอธิษฐาน คือเป๋นตี้ไหว้ตี้สาสักการะบูชาแก่คนและเตวดา
อ๋อ
บางทีก็แล้วแต่แรงอธิษฐาน
ครับ
เข้าใจล่ะ
ครับ
บางตี้ก็บ่เต้ากั๋นนะ บางตี้ก็ 5 ศอก 7 ศอก บางตี้ก็ยาวเป๋น 12 ศอกก็มี เหมือนพระบาทสี่รอยอะ พระบาทสี่รอยก็ทั้งสี่รอยก็ไม่เท่ากั๋นนะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มี 12 ศอก มี 9 ศอก มี 7 ศอก มี 4 ศอกอะ อันนี้ยันต์ตั๋วนี้มาจากไหนรู้ไหม
ขนนกยูงมาครับ
เออ
จะปะทะวะ
เปิ้นฮ้องว่าจะพะทะวะ
อ๋อ
แต่ถ้าไปเขียนเป๋นไทยใหญ่อะ เปิ้นจะอ่านว่าสะทะปะวะ จะเป๋นตั๋วนี้ สะ
เป๋นหัวใจ๋อะหยังครับครูบา
ทะ ปะ วะ มันน่าจะคือ ถ้าเป๋นสะทะปะวะเนี่ย น่าคือนามะพะทะ คือธาตุตังสี่
ครับ
แต่ว่าตั๋วเนี้ยคือตั๋วตี้อยู่ในขนนกยูงเลย เข้าใจไหม
ครับ ตั้งแต่มานี่เฮาก็ต้องได้ธรรมะ เฮาก็เอาธรรมะไปลงเนี่ยครับ
ใช่ ดีละโยม
ตั้งแต่มีกับคนเอาก็ลงกับยันต์กับหยัง เฮาก็เอาธรรมะลงของ
อิ สวา สุ อิ กะ วิติ อาวุธพระเจ้า
ครับ
ธาตุตังสี่ ดินน้ำลมไฟ อันนี้ อรหัง อรหัง
อ๋อ
มะอาอุ แปลว่าหยัง
ไอ้เตอร์ มะอาอุแปลว่าหยัง มะอาอุแปลว่าหยัง
มะอาอุ
เป๋นหัวใจ๋คาถาหยัง ลืม
ฮะ มะอาอุ
มัก
พระรัตนตรัย หัวใจพระรัตนตรัย มะ มาจากมหาสังฆะ อะ มาจากอรหัง อุ มาจากอุตตมะธรรมะ อรหังคือหยัง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า อุตตมะธรรมะ
ธรรมกับพระธรรม
ก็คือธรรม มหาสังฆะ
สงฆ์
ก็คือพระสงฆ์ เห็นหรือเปล่า
ครับ
ธรรมสงฆ์
มันจะเข้ากับคอนเทนต์วันนี้นะครับครูบา ในกลุ่มถามว่า ในกลุ่มจิตศรัทธาครูบานะครับ ถามว่า ชาวพุทธเฮาเนี่ย ควรปฏิบัติจะใดกับพระไตรสรณคมน์ไหมบ่ครับครูบา เดี๋ยวค่อยตอบเอาครับ เดี๋ยวค่อยตอบ เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปเป็นแต๊เป็นว่าเอา ตอนนี้คือครูบาเซาะคำตอบกัน <laughs> ผมถามจะอี้เลยนะครับครูบา นี่ผมรู้แท้
ก่อนโยม พิเศษ อ่ะ แถมให้แถมอ่ะ
มันก็ต้อง
อ๋อ พอละ